ครับผมมาถึงช่วงของแกประเด็นวันนี้ครับน้องซีโบครับ
ใช่ค่ะวันนี้แก้ประเด็นนะคะเป็นเรื่องราวที่คนไทยทุกคนต้องรู้ค่ะเพราะเป็นการบริหารการคุ้มครองสิทธิ์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าเราคุ้นรู้กันในนามของสปสช
อืม ครับ ครับ ครับ
สิทธิ์นี้เป็นสิทธิ์ที่คนไทยได้รับตั้งแต่เกิดพี่บ่าวอูค่ะแต่พอใหญ่ขึ้นมาทำงานแค่ไหนไปรัฐการก็ใช้สิทธิ์รัฐการไปอยู่ระบบของเอกชนก็ใช้สิทธิ์ของประกันสังคมนะคะ
อืม ครับ อืม
วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะที่ว่าเข้าดำเนินการสร้างระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้กับคนไทยภายใต้พรบหลักประกันสุขภาพพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
อืม อืม
เรื่องราวเป็นพันปลื้อค่ะวันนี้เราเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสิบเอ็ด
ครับ
ฐานธนิตมโนการอยู่กับเราตรงนี้แล้วสวัสดีค่ะท่านค
ครับ สวัสดีครับนะครั
ค่
ะ
บ
ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแหลงข่าวชาวใต้นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เขตสิบเอ็ดนี้ เขตสิบเอ็ดนี้อยู่ที่ไหนประกอบด้วยจังหวัดอะไรบ้างครับ
เอ่อที่ตั้งของสำนักงานเนี่ยอยู่ที่ตึกอาคาร
อืม ครับ
พี ซี อะค่ะ บางกุ้ง
อืม ครับครับ
นะคะที่จังหวัดสุราษฎร์
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ดูแลเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบน
อืม อื
นะคะตั้งแต่
อืม
ม
ชุมพรไปถึงนคร
อ
อ
ค่ะ
ื
ืม
มทีนี้พอเป็นล่างไปจากนั้นจะเป็นเขตที่เท่าไหร่สิบสอง
สิบสองค่ะ
อ๋อ
ครับอ่าฮะ
ทีนี้มามาพูดถึงตัวพรบนะคะพรบ
ครับ
ค่ะ
หลักประกันสุขภาพแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเป้าหมายของพรบนี้ที่มาเนี่ยเป็นอย่างไรคะ
ค่ะ ก็คือการกำเนิดของพรบหลักประกันนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกมีที่มาที่ไป
อืม
ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำ
อืม
ของประชาชนที่ไม่มีสิทธิ์
อืม
นะคะ ที่ไม่มีสิทธิ์ทางด้านรักษาพยาบาล
ครับ
ก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่ข้าราชการ กลุ่มที่ไม่ใช่ประกันสังคม
ครับ ครับ
ค่ะ
นั่นคือชาวบ้านทั่วไปนะคะ
ซึ่งมีเยอะไหมฮะ
เยอะค่ะ ปีแรกที่เราเริ่มดำเนินโครงการ
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ย สี่สิบห้า ล้านคน
อื
อืมเกิน
นะคะ
ม
ครึ่งประเทศ
ใช่ค่ะ สี่สิบห้า ล้านคนที่เข้าสู่ระบบบัตรทอง
ครับ
ค่ะ
เข้าตอนนั้นเราจะเรียก สามสิบ บาท
อืม
ค่ะ
นะคะบัตรสามสิบบาทใช่ค่ะ
สามสิบบาทรักษาทุกโรคครับ
ใช่ค่ะ
และถึงตอนนี้ครับปีหกหกเนี่ย
ตอนนี้มีประมาณนะคะ สี่สิบแปด ล้านกว่าๆเกือบ
สี่สิบแปดล้าน
สี่สิบเก้าล้านคน
ค่ะ
ทุกคนนี้จะได้บัตรทองหมดเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือเอ่อเด็กเกิดใหม่ได้นะคะ
ใช่
อืม
ทุกคนที่มีบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะคะ
ครับ
ก็จะถูกลงทะเบียนโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
นะคะ
อืม
มาพร้อมกับลมหายใจเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
อ่า สิทธิบัตรทองเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับอ๋อครับ
อืม
สิทธิ์บัตรทองทำอะไรได้บ้าง ก็คือถ้าจะเปรียบเทียบเมื่อก่อนเนี้ยถ้าเราจะเข้าโรงพยาบาลเนี่ยต้องเสียเงิน
อืม ใช่ครับ
นะคะ ถ้าคนจนต้องมีบัตรประกันซื้อบัตรประกันสุขภาพ
ค่ะ
อืม
นะคะ หรือได้บัตรสงเคราะห์
อืม
นะคะ แล้วก็เข้าโรงพยาบาลถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องจ่าย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันนั้นน่ะหลักการมันก็คือเป็นบุคคลชั้นสองนะคะ
อืม
อืม
พอมีระบบหลักประกันเนี่ยเราก็มองว่าทุกคนต้องมี สิทธิ์เรื่องของการเข้าถึงระบบบริการที่เท่าเทียมกัน
ค่ะ
นะไม่ว่าคุณจะจนหรือรวย
อืม ครับ
นะคะเพราะนั้นตรงนี้มันเป็นหลักการของการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข
อื
ค่ะ
นะคะ
ม
ประชาชนทุกคนสามารถเดินเข้าโรงพยาบาลได้
ค่ะ
นะคะ
โดยไม่มีตังค์สักบาทเลย
ตามสิทธิ์ ค่ะตามสิทธิ์ของท่าน
ได้เลย อื
นะคะ
ม
ตามสิทธิ์หมายถึงโรงพยาบาลที่อยู่ในในพื้นที่ตามทะเบียนบ้าน
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดรอบแรกนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ระหว่างปีถ้าสมมติเราย้ายไปทำงานที่อื่นหรือมีการเดินทางจะเปลี่ยนสิทธิ์ได้
อืม
ค่ะ
สี่ครั้งต่อปีน
อืม
อื
ะคะในหน่วยบริการของภาครัฐ
ม ค่ะ
นะคะ
อืม
มีเอกชนเข้าร่วมเป็นบางแห่งนะคะ
ครับ
อืม
ก็สามารถที่จะเปลี่ยนสิทธิ์ได้ระหว่างปีเขาสามารถที่จะเจ็บป่วยมันจะไม่ได้ดูแค่เจ็บป่วยนะคะเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรค
อืม
ค่ะ
อืม
พวกโรคค่าใช้จ่ายสูง
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะสามารถเดินเข้าโรงพยาบาลได้เลยทำให้เขาเข้าถึงบริการที่ได้
อืม
อืม
มาตรฐานสมัยแรกที่เรามีเนี่ยทุกคนจะบอกว่า ได้เฉพาะพาราหรือเปล่า
อ่า
อันนั้นไม่ใช่
อืม
ใช่ใช่
นะคะ
ได้ยาเกรดสองหรือเปล่า
คำพูดนี้
ใช่ค่ะปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าคุณจะผ่าตัดหัวใจคุณจะเป็นมะเร็งให้เคมีบำบัดนะคะต้องรังสีรักษาหรือคุณเป็นโรคไต
อะไรประมาณนี้ อืม
ค่ะ
อืม
นะคะที่ต้องฟอกเลือด หรือฟอกทางหน้าท้อง
อืม
อืม
อันเนี้ย ระบบหลักประกันเนี่ยจะดูแล
ค่ะ
นะคะเพราะนั้นตอนนี้คุณสามารถเดินเข้าโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน
อืม
นะคะมีการควบคุมกำกับเรื่องมาตรฐานนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ
อืม
คนที่ป่วยด้วยโรคค่าใช้จ่ายสูงเนี่ยจะไม่ล้มละลายจากการเจ็บป่วย
อื
เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นไตก็ต้องขายวัวขายควาย
ม ครับ
อืม
นะคะเพื่อมารักษาตัว
อืม
ค่ะ
ฟอกไตเดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะคะ
เดี๋ยวนี้ฟรีก็ได้เลยนะครับฟอกไตอ๋อ
ใช่ค่ะ
มันมีอีกประเด็น
แต่ต้องเข้าสู่ระบบ
ครับ
ตามตามกฎเกณฑ์นะคะ
คือตาม
อืม
ตามเงื่อนไขที่กำหนดใช่ค่ะ
ตาม ขั้นตอนตามขั้นตอน
ค่ะ
อันดับแรกคือสังกัดรพสตที่อยู่ใกล้บ้านก่อนถูกไหมฮะแล้วก็ค่อยส่งไปตาม
อ่ะ ก็
step ไป
ค่ะก็คือจะลงทะเบียนที่หน่วยปฐมภูมิ
อืม ก่อน
แล้วก็มีหน่วยประจำหน่วยบริการ
ค่ะ
อืม
ประจำที่ดูแล
ครับ
หน่วยบริการประจำหมายถึงถ้าศักยภาพของหน่วยปฐมภูมิ
อืม
ดูไม่ไหวก็จะส่งต่อไปที่หน่วยประจำ
ไม่ไหว อื
ค่ะ
ม
ทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าอ่ะคุณพ่อคุณแม่เนาะมีลูกหลานไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
แล้วไปเยี่ยมลูกหลานต่างจังหวัดไม่ใช่ภูมิลำเนา
ค่ะ
อืม
เดิม
ค่ะ
อืม
แล้วเกิดเจ็บป่วยฉุกเฉินขีดเส้นใต้ตรงคำว่าฉุกเฉินนะคะ
อืมครับ
ค่ะ
เข้ารับการรักษาพยาบาลได้ที่ไหนใช้สิทธิ์อย่างไร
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ตั้งแต่เรามีเรื่องโควิดต้องบอกว่ามันมี
ค่ะ
ครับ
นโยบายใหม่ๆออกเยอะ
อืมอืม
นะคะ เพราะนั้นเรื่องของเวลาที่เราไปเจ็บป่วยนอกพื้นที่
ค่ะ
นะคะ
อืม
หรือไปฉุกเฉินหรือแม้แต่ไปแล้วเราลืมเอายาไป
อืม
อืม
มียาประจำตัวแต่ลืมนะคะก็สามารถเข้าได้ทุกที่
อืม
ปฐมภูมิทุกที่
ครับ
ก็เดินเข้าไปโรงพยาบาลทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโรงพยาบาลก็ไม่ต้องกังวลนะคะถ้าไปแบบฉุกเฉินมาสปสช.ก็จะมีเงินอีกกองหนึ่งที่ไว้ดูแลโรงพยาบาลก็จะเรียกเก็บมากับเงินกองนั้นนะคะ
ค่ะ
อืม
อืม
หรือเดินเข้าไปเป็นเราเรียกปฐมภูมิทุกที่นะคะสามารถเดินเข้าได้ทุกที่อันนั้นก็จะ
อืม
ค่ะ
มีเงินที่สปสช.เตรียมไว้เพื่อที่จะดูแล
อืม
คนกลุ่มนี้
อืม
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่ว่าคุณจะไปต่างถิ่นหรืออะไรถ้ามันไปเกิดเหตุฉุกเฉินได้หมด
ครับ
นะคะ
พอครับที่
นี่คือข้อกังวล
ที่เรียกว่าบัตรทองบัตรทองเนี่ยเรามีบัตรให้เขาอย่างนั้นฮะมีไหมไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ เดี๋ยวนี้เราใช้บัตรประชาชน
บัตรประชาชนนั่นแหละอ๋อ
ใบเดียว ค่ะแต่ที่สำคัญคืออย่าลืมบัตรประชาชนช่วงนี้นะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเราต้องการให้มีการพิสูจน์ตัวตนเวลาไปถึงเขาจะมีเครื่องแล้วก็บัตรประชาชนเสียบมันก็จะง่ายมันก็
อืม ครับ
อืม
จะอ่านเลย
ทีนี้เห็นว่าช่วงนี้มีแพ็กเกจใหม่ ทางปวสชไปร่วมมือกับอปทองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทำอะไรครับ
ค่ะจริงๆร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันถูกเขียนในพรบมาตรา
อืม อื
สี่สิบเจ็ด
ม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็สปสชเนี่ยก็ดำเนินการร่วมมาในพื้นที่เนี่ยเราจะมีอยู่เงินสามกอง
ค่ะ
อืม
เราเรียกว่าสามกองทุน
อืมอืม
กองทุนแรกเนี่ยเป็นกองทุน ระดับพื้นที่นะคะกองทุนหลักประกันระดับพื้นที่
ครับ อืม
ที่เราจ่ายสมทบกันต้องมีการลงขัน
อ่า
นะคะ ลงขันเพื่อสร้างความเป็นเจ้าขอ
ค่ะ
ครับ
งอปทก็ลงขันกับเราเราก็ลงขันโดยที่สปสชจะลงขันสี่สิบห้าบาท
อืม อืม
ต่อหัวประชากร
อืม
อืม
ประชากรที่เป็นบัตรทองใน
ค่ะ
ครับ
พื้นที่ถ้าเขามีพันคนก็คูณสี่สิบห้าบาท
ครับ
ค่ะ
ก็คือ สี่หมื่นห้าพัน
อืมสี่หมื่นห้า
เราลงขันแล้วทางอปทเองเนี่ยก็จะลงมาตามขนาด
ครับ
นะคะก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่
อืม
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 หรือมากกว่าก็ได้
อืม
บางที่เนี่ยลงไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะเขาคิดว่า
อืม
ไอ้ส่วนนี้ลงไปแก้ปัญหาในพื้นที่เขา
ค่ะ
อืม
สามารถที่จะไปขับเคลื่อนเรื่องของสร้างเสริมสุขภาพ
ค่ะ
อืม
ป้องกันโรคในพื้นที่ได้
อืม
นะคะ อันนั้นเป็นหนึ่งกองทุนอีกกองทุนหนึ่งเนี่ย เป็นกองทุนเพื่อดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ก็คือ
อืม
อืม
ระดับการดำรงชีวิตเนี่ยจะถูกวัดระดับของเอ่อจะมีมาตรฐานนะ
ค่ะ
ครับ
คะหนึ่งนับนับไปเรื่อยๆถ้าน้อยกว่าสิบเอ็ดเมื่อไหร่เนี่ยเข้าสู่กองทุนนี้
อืม
อ่า
อืม
รัฐบาลก็ให้งบประมาณมา หกพัน
หกพันล้าน
นะคะ หกพัน บาทต่อหนึ่งคน
หกพันหกพัน
อืม
ต่อหนึ่งคน
ต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งปี
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปให้ที่อปทเขาก็จะไปมีการไปสำรวจร่วมกับหน่วยบริการภาครัฐนะ
อืม
ค่ะ
คะสำรวจ ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงที่เข้าเงื่อนไข
อืม
แล้วก็เข้าสู่ระบบเพราะนั้นเขาก็จะได้รับการดูแลแล้วพอตอนหลังก็จะมีเรื่องอย่างผ้าอ้อมนะคะ
อืม ครับครับ
ผ้าอ้อมเนี่ยเป็นสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มเข้ามาในปีนี้
ครับครับ
ค่ะ
เงิน หกพัน บาทอาจจะไม่พอเพราะนั้น
อืม
ถ้าต้องใช้ผ้าอ้อมก็จะไปใช้กองผ้าอ้อมได้นะคะก็เป็นเงินสี่สิบห้าบาทที่
ค่ะ
สี่สิบห้าบาทของสปสช
เราลง ใช่ค่ะของกองทุนท้อง
อืม
อืม
ถิ่นแล้วอีกกองทุนหนึ่งก็จะเป็นกองทุนฟื้นฟู
อืม
อืม
ที่อยู่ระดับอปท
ครับ
เอ้ยอบจ
ค่ะ
นะคะ
อืม
กองทุนฟื้นฟูแต่เดิมเนี่ยเรากำหนดว่าดูแลเรื่องของคนพิการ
ค่ะ
อืม
พอตอนหลังก็มีการขยายนะคะได้ทั้งคนพิการผู้สูงอายุผู้มีภาวะพึ่งพิงหรือผู้ที่อยู่ในกึ่งภาวะวิกฤตเช่นเกิดอุบัติเหตุแล้วต้องติดเตียงนะคะอยู่ระหว่างการกายภาพบำบัด
อืม
ค่ะ
พวกนี้ทางสปสช.ก็มีกองทุนนี้ไปตั้งก็คืออันนี้ก็จะเป็นการลงขัน
ค่ะ
นะคะลงขัน สปสช.ให้แปดบาทต่อหัวประชากร
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะไม่เกินแปดบาท
ครับ
แล้วทางอบจ.ก็ลงขันสมทบมา
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งสิ้นนี่เริ่มใช้ยังครับ
อืม
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วอืม
ทำมาตั้งแต่ปีสี่สี่ จริงๆตอนเราเกิดพรบเนี่ยเราก็ขับเคลื่อนเลย
อื
นะคะ
ม
กองทุนท้องถิ่นเกิดก่อนสี่สิบห้าบาทนะคะ
อืม
กองทุนท้องถิ่นสี่สิบห้าบาทเนี่ยเกิดปีสี่เก้านะคะแล้วก็ขับเคลื่อนจริงๆทั่วประเทศเราเนี่ยมีกองทุนท้องถิ่นทั้งหมด
ค่ะ
เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม กองทุน
ค่ะ
อืมอืมเยอะ
นะคะ ณปัจจุบันเนี่ยเข้าร่วมโครงการกับเราคือ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม
อืม
ยังมีอีกยี่สิบ
อืม
กองทุนที่ยังเหมือนกับอันนี้ต้องมีความพร้อม
พิจารณาอยู่
อื
ค่ะ
อืม
ม
ก็อยู่ระหว่างดำเนินการ
ค่ะ
นะคะอีกยี่สิบกองทุนก็จะครบทั่วประเทศ
ครับ
ค่ะ
อืม
ในส่วนของเขตสิบเอ็ดเองเนี่ยเรามีห้าร้อยห้าสิบเก้ากองทุนนะคะ
อืม
ของเจ็ดจังหวัด
ครับ
เข้าร่วมหมดห้าร้อยห้าสิบเก้า
อืม
อืม
แล้วก็กองทุนที่เป็นผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เข้าร่วมกองทุนทั้งหมดเนี่ย เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แห่ง
อืมเป๊ะเป๊ะ
ในของเขตสิบเอ็ดเองเนี่ยเข้าร่วมเจ็ดร้อยสามสิบ
ครับ
ค่ะ
เรายังเหลือไอ้ห้าร้อยสามสิบเรายังเหลือยี่สิบเก้าที่เรากำลังขับเคลื่อนนะคะ
อืม ครับ อืม อืม
ก็อันนี้เป็นกองทุนท้องถิ่นที่เกิดก่อนแล้วก็ long term care หรือผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยเกิดปีห้าเก้า
ค่ะ
อืม
นะคะส่วนกองทุนฟื้นฟูเกิดเมื่อปีห้าห้า
อืม
นะคะห้าสิบ
อืม
ครับ
นะคะ ก็ตรงนี้ก็ครบของเขตเราเนี่ยกองทุนฟื้นฟูครบเจ็ดจังหวัด
ครับผม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จากการดำเนินการนะคะในการรวมสองหน่วยงานให้เป็นหนึ่งนั่นก็คือรวมองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมารวมกับสปสช ข้อดีข้อเสียที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงผลประโยชน์ที่ประชาชนได้รับมีเพิ่มขึ้นไหมคะ
ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าเจตนารมณ์ที่ที่พรบเขียนแบบนั้นน่ะนะคะ
อืม
เพราะว่าต้องเอ่อเวลาที่เราจะลงไปทำงานในระดับพื้นที่
ครับ
ค่ะ
ท้องถิ่นที่กระจายอยู่ทั่วแผ่นดินนะคะเรามองว่า
อืม
น่าจะใกล้ชิดประชาชน
อืมอืม
อืม
แล้วการที่จะเอางบประมาณลงไปแก้ปัญหาเนี่ยน่าจะทำได้ดี
อืม
ค่ะ
เขาจะเห็นปัญหาประชาชนในพื้นที่
ครับครับ
นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของพอเดินท้องถิ่นก็เป็นการเมืองนะคะ
อืม
อืม
เพราะนั้นก็จะมีเรื่องของการตรวจสอบนะคะการตรวจสอบว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของงบประมาณไหม
อืมอืม ครับ
แน่นอน
นะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ในช่วงปีแรกๆเนี่ยการตรวจสอบก็เหมือนเราเพิ่งเริ่มนะคะงบเนี้ย
อืม
อืมอืม
ต้องบอกมันเป็นงบที่ทำให้เกิดการคล่องตัวในการดำเนินงานมากขึ้นด้วย
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นมันจะมีการใช้วัตผิดวัตถุประสงค์ในช่วง
อืมอืม
อืม
แรกนะคะที่ยังไม่ได้มีการตรวจสอบ
อืม
พอช่วงถัดมาเนี่ยการตรวจสอบเข้มข้นขึ้นนะคะ
อืม
ก็ทำให้การดำเนินงานเนี่ยแผ่วลงนะคะ
อืม
อืม
การดำเนินงานแผ่วลงเพราะว่า ทุกท้องถิ่นก็กลัวการตรวจสอบนะคะแต่พอช่วงหลังเนี่ยก็มีการทำความเข้าใจนะคะว่าถ้าเราใช้ตามวัตถุประสงค์นะคะ
อืมครับ อืม
รับรองว่าไม่ต้องกลัวเรื่องของการ
ค่ะ
อืม
ตรวจสอบ
อืม
นะคะ
อืม
สปสช.ก็จะเป็นพี่เลี้ยงนะคะคอยดูแล
อืม
ถ้ามีปัญหาการใช้ก็ให้สอบถามมา
อืม
หรือไม่มั่นใจว่าใช้ได้ไม่ได้ก็ถามมาได้เลย
อืม
เรามีสปสชทุกเขตค่ะ
อืม ค่ะ
งบนี่เราให้ไปก่อนหรือว่าเขาจ่ายไปก่อนแล้วค่อยมาเบิกทีหลังฮะ
อ่ะ งบเนี่ยเขาจะต้องทำแผน
อ๋อครับ
ค่ะ ในหนึ่งปีทางท้องถิ่นจะต้องมีแผนมาว่าหนึ่งปีนี้จะใช้งบนี้ทำอะไรกี่โครงการ
อืม
แล้วสปสชก็จะจ่ายตามแผน
อืม ครับครับ
นะคะแล้วเขาก็สมทบเข้ามา
อ
ค่ะ
อืม
ืม
ตอนนี้เห็นว่ามีมีมีบริการโทรเวชกรรมมีบริการผู้ป่วยเรื้อรังต่างๆดูแล นะครับเป็นยังไงครับ
ค่ะ จริงๆพวกนี้เป็น เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เข้ามาช่วงที่เรามีโควิด
อืม
ค่ะ
นวัตกรรมพวกนี้เข้ามาเพราะลดลดความแออัดในหน่วยบริการ
ครับ
อืม
ก็เลยสปสชเนี่ยก็มีนวัตกรรมโทร โทรเวชกรรมเนี่ยหมายถึงว่าคนไข้อยู่ที่ปฐมภูมินะคะไปที่รพสตก็ได้
ครับ อืม
ถ้าอาการหนักรพสตก็จะ
ครับ
consult มาที่โรงพยาบาลโทรศัพท์คุยเห็นภาพ
อืม อืม ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเดินเข้ามาโรงพยาบาลก็รักษา
อืม
รับยาก็ไปรับร้านยาได้
ครับผมอืม
นะคะ
อืม
หลายๆเรื่องที่ที่มันมีมีคลินิกพยาบาลอบอุ่นพวกนี้ค่ะ
อื
มีเรื่องไหนส่วนไหนบ้างคะที่อยากจะเน้นย้ำกับพี่น้อง
ม
อ่า
ครับ
ประชาชนเกี่ยวกับการเข้าถึงสิทธิ์ส่วนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเผอิญเมื่อกี้คำถามที่ถามว่าตั้งแต่เราทำงานกับท้องถิ่น
อืมอืม
นะคะ จริงๆมันมีโครงการเกิดหลายอย่างมากนะ
ครับ
ค่ะ
คะที่เป็นประโยชน์แต่ว่าบางที่เนี่ยอาจจะไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นช่วงนี้สปสชเองเนี่ยทางเขตสิบเอ็ดก็เลยขับเคลื่อนเรื่องของการ
อืม
นำเสนอภาพ
ค่ะ
ท้องถิ่นที่ดำเนินการได้ดี
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะ เราก็มีโครงการที่เราจะลงทั้งเจ็ดจังหวัดเพื่อไปหา
อืม
ดูท้องถิ่นที่ทำงานพวกนี้ได้ดีที่จะเป็นแบบอย่าง
อืม
ค่ะ
เพื่อเผยแพร่ให้ให้ประชาชนได้เห็นด้วยว่าเฮ้ยเขาสามารถเข้าถึงบริการตรงนี้ได้นะ
อืม อืม
อืม
สามารถที่จะเข้าไปของงบประมาณในการมาขับเคลื่อนในพื้นที่ของเขาได้นะอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่หน่วยบริการก็ขอได้
ครับ ครับอืม ครับ
ค่ะ
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะมีท้องถิ่นสิบเจ็ดท้องถิ่นนะคะ
ค่ะ
อืม
ที่เราเชิญเข้ามาร่วม
ครับ
ในเรื่องของคุ้มครองสิทธิ์นั่นเป็นอีกหนึ่งภารกิจคุ้มครองสิทธิ์ของเรา
อืม ครับครับ
นะคะ
อืม
คุ้มครองสิทธิ์
สิทธิ์นี่คือสิทธิ์ใครฮะ
สิทธิ์หลักประกันประชาชนคุ้มครองสิทธิ์ประชาชน
อ๋อ สิทธิ์ของตัวเอง
อื
ใช่ค่ะ
คุ้มครองสิทธิ์ของตัวเอง
ม
ทุกคนต้องรับรู้และเข้าถึงสิทธิ์
อ๋อ
ค่ะ
นะคะ
ครับอืม
นอกจากนั้นเนี่ยเมื่อรับบริการแล้วถ้าได้รับบริการที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานถูกเรียกเก็บเงินเหมือนเมื่อกี้บอกไม่ต้องมีเงินก็ไปได้ใช่ไหม
อืมอืม
ค่ะ
ถ้าเขาถูกเรียกเก็บเงินพวกนี้ค่ะเรามีช่องทางให้เขาสามารถร้องเรียนได้
อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะโดยที่เรามีภาคประชาชนมาทำห้าสิบวงเล็บห้า
ค่ะ
ครับ
ห้าสิบวงเล็บห้าหมายถึงหน่วยงานอื่นที่เป็นอิสระจากผู้ถูกร้องเรียนตามกฎหมาย
อืม
อืมอืม
นะคะ เดิมเนี่ยเรามีภาคประชาชนพอช่วงนี้ เรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาร่วม
ครับ
ค่ะ
นะคะเขาก็จะมีหน่วยรับเรื่องร้องเรียนในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสิบเจ็ดแห่งของ
อืม
ค่ะ
เราที่ทุกจังหวัดที่เบื้องต้นเป็นเฟสแรก
ค่ะ
นะคะที่เข้าร่วมกับเรา
ครับ
เอ็ม โอ ยูกันไปเมื่อ
อืม
น่าจะสองสัปดาห์ที่แล้ว
อื
อ
ค่ะ
ม
่าคุยกันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อที่จะ
ใช่ค่ะ ก็เข้าเข้ามาช่วย
อืม
ครับผม
ค่ะทีนี้
สุดท้ายครับพอมีมีข้อความอยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองอยู่ไหมครับว่าควรจะปฏิบัติตนอย่างไรแล้วก็คุณมีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับเชิญครับ
ค่ะ ก็จริงๆอยากอยากฝากนะคะอยากฝากว่าประชาชนเนี่ยอันนี้เป็นสิทธิ์นะคะเป็นสิทธิ์เนี่ยหมายถึงเป็นไปตามกฎหมาย
ครับ
นะคะก็อยากให้ประชาชนเนี่ยรับรู้สิทธิ์ของตัวเองนะคะถ้าท่านยังไม่รับรู้นะคะหรือว่าท่านยังไม่รู้เลยว่าท่านมีสิทธิ์อะไรเนี่ย
อืม อืม
สอบถามเข้าไปได้เลยนะคะหนึ่งสามสามศูนย์ก็ได้
อืม
สิทธิ์ที่เราพูดถึงหมายสิทธิ์หมายถึงสิทธิ์เข้าถึงการรักษาพยาบาลเวลาที่เจ็บป่วย
ครับ
นะคะ สิทธิ์ในการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรค
ครับ
จะรับยาคุมนะคะจะ รับยาคุมฉีดยาคุมถุงยางอนามัยนะคะหรือเรื่องของฉีดวัคซีนเด็ก
อืม
นะคะ
อืมหลายคนไม่รู้
วัคซีนทุกอย่าง
ครับ
นะคะที่ไข้หวัดใหญ่ตอนนี้ท่านก็สอบถามเข้าไปได้เลยอันนี้เป็นเรื่องของการป้องกันมะเร็งปากมดลูก
อืม อืม
ค่ะ
มะเร็งลำไส้พวกนี้นะคะเป็นเรื่องสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคถามเข้าไปได้เลยนะคะ
อืม ครับ อืม
ถ้าท่านไม่รู้หนึ่งสามสามศูนย์หรือสปสชเขตนะคะ
อืม
ที่จะตั้งอยู่ในทุกพื้นที่
ครับครับ
นะคะ ก็ก็เรามีกระจายอยู่หรือภาคประชาชน ที่เป็นหน่วย รับเรื่องร้องเรียนหรือพวกศูนย์ประสานงานที่อยู่ในพื้นที่ถ้าท่านรู้จักถามได้
อืม
หน่วยบริการเองถามได้นะคะโรงพยาบาลรพสตได้หมด
อืม
อปทที่เราพูดถึงท้องถิ่นทุกท้องถิ่นเข้าร่วมโครงการกับเราท่านถามได้หมดนะคะเพราะอันนี้ท่านต้องรับรู้สิทธิ์ก่อนเป็นระดับแรกนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม อืม
พอรับรู้สิทธิ์เนี่ยต้องรู้ว่าหน้าที่ของเราเองต้องปฏิบัติอย่างไร
ค่ะ
อื
นะคะ
ม
มันมีเงื่อนไขอย่างไรในการเข้ารับบริการ
อืม
ท่านต้องถือบัตรประชาชนไป
ครับ
อืม
นะคะ ท่านจะต้อง ไปตามหน่วยบริการถ้าท่านไม่ได้อยู่ท่านจะต้องย้ายสิทธิ์อย่างไรนะคะเราก็มีหลายช่องทางนะคะ
อืม อืม
แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ย ท่านจะต้อง เหมือนกับ รู้ว่าท่านจะได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ยังไง
อื
อืม
นะคะ
ม
ว่าท่านเข้าไปแล้วโอ้ยเขาเรียกเก็บเงิน บางทีก็เป็นเสียงบ่นนะคะ
ค่ะ
บางทีบอกว่าพยาบาลพูดจาไม่เพราะนั่นคือเสียง
อืม อื
อืมอืม
บ่นนะคะ
ม
ก็จะมีการหาข้อเท็จจริงซึ่งอันนี้ก็อยากฝากว่าบางทีก็ต้องเห็นใจหน่วยบริการด้วย
อืมคน
ค่ะ
นะคะเพราะว่าคนมันเยอะ
เยอะ ครับ
แล้วบาง
อืม
อ่า
อย่างเนี่ยการให้ข้อมูลของหน่วยบริการบางทีก็ตรงไปตรงมา
ครับ
อื
นะคะ
ครับ
ม
แต่บางทีประชาชนตัวเองก็ไปด้วยความเจ็บ
อืม
ค่ะ
ไปการด้วยความเจ็บปวด
ไม่สบายอ่ะไม่ส
อ่า
ใช่ไม่ไม่สบายกายไม่สบายใจบางทีญาติพี่
บายครับ ครับ
ค่ะ
น้องมันก็อาจจะเกิดปัญหาได้
อืม
อ่
อันเนี้ย
ครับ
า
ก็ทางสปสชดูแลอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าจะเห็นชัดเลยตอนช่วงวัคซีนโควิด
ค่ะ
อืม
นะคะทุกคนไม่อยากฉีด
ครับ
ค่ะ
นะคะฉีดแล้วแพ้
อืม
แพ้นั่นหมายถึงมีอาการอื่นที่ไม่ใช่แค่เป็นไข้ปวดเมื่อย
ครับ ครับ อืม
อ่า
นะคะ สปสชโดยรัฐบาลดูแลเนี่ย ก็ให้งบประมาณถ้าใครแพ้สามารถยื่นเรื่องได้
อื
อ่า
นะคะ
ม
คุณจะผมร่วงทั้งศีรษะ
ครับ
ค่ะ
นะคะหรือจะเป็นโรคหัวใจหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะหัวใจวายหรือแม้แต่เสียชีวิต
อืม
อ่า
อืม
สปสช.ก็ดูแลเหมือนกับชดเชยค่าเสียหาย
อืม
อืม
ให้
ค่ะก็ขอให้อุ่นใจนะคะว่าส
อ่า
ค่ะ
ปสชเนี่ยดูแลคนไทยทุกคนนะคะได้รับสิทธิ์เท่ากันทุกคนค่ะนี่
ครับ อืมด้วยความห่วงใย
ใช
ด้วยความรักและก็ห่วงใยจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทุกเขตนะครับ
่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เน้นเป็นเขต สิบเอ็ด นะครับโดยผู้อำนวยการเขตคุณพนิษฐ์มโนการนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับท่านครับ
ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะค่ะ นี่ก็เป็น
เรา